สวัสดีนะคะ วันนี้มาอัปเดตงานนะคะ เป็นตัว 10 ล้อนะคะ ที่นำเข้ามา ทำสีนะคะ ทั้งคันเลยก็คือ คันนี้นะคะ เดิมๆก็คือเป็นออกจากสีเป็นสีขาวมุกนะคะ ก็นำเข้ามาก็เป็นอีกหนึ่งงานนะคะ ที่เรารับนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ งานต่อเติมนะคะรถพ่วงรถ 10 ล้อ 6 ล้อ วางดัมทำคอกเกษตรนะคะทำสีนะคะ ในส่วนของระบบงานตัวนี้นะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้เลย ก็คือคันนี้นะคะ เราจะทำการนะคะ โป๊ะ ในจุดที่มีปัญหานะคะ อันนี้ก็คือ ด้านข้างเราก็เริ่มแกะลายกันแล้ว ก็คือลูกค้าขอให้ทำลายเป็นบางจุดนะคะ เพราะว่าเดิมๆเลยคือมันไม่มีลายนะคะ ก็ ถึงขั้นตอนที่ ฝาท้ายแล้ว ช่างมาแล้วเหรอช่างวันนี้ต้องเอาให้เสร็จนะ ฝาท้ายด้านข้างนะช่างนะ <laughs> ช่างบอกงานมันรีบไม่ได้ครับ ต้องใจเย็นๆครับ นะคะ ก็ลูกค้าขอมาให้อัปเดตงานดูบ้างนะคะ ก็โอเคเลยนะคะ เรามา อัปเดตให้ชม ก็คืออันนี้คือด้านข้างนะคะ ที่เรา โป๊ะนะคะ อันนี้คืองานโป๊ะสีก็คือจะแบบ โอ้ แบบนี้กันเลยนะคะ ก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คาดการณ์ว่าน่าจะ เสร็จภายอีกกี่วัน นายช่าง ขอเวลาอีกกี่วันเสร็จ
3-4 ครับ
3-4 ทหารตรุษจีนวะล่ะ
พอดีครับ
พอดีไหม
พอดี
โอเคนะคะ ลูกค้าบอกว่าขอก่อนตรุษจีนนะคะ ก็ สนใจนะคะ ทักกันได้เลยนะคะ 089-2411962 นะคะ งานสีงานแปลงงานต่อเติมนะคะรถ6 ล้อ 10 ล้อนะคะ สนใจทักหาแม่ค้าได้เลยนะคะ 089-2411962 ค่ะ